มา
ไป พร้อม พร้อม
จะตายนะอายเขา
ไอ้ตรงก้อนหินน่ะ
อีอีโล่งมึงเสือกกด
ได้อยู่ได้อยู่
พอกดทีหลังมันเลยนะถ้ามันกดก่อนอ่ะ
ได้ได้
กดหลังกดหลังมันเลย ถ้าคนจีนเข้าเรากดหลังมัน
ตอนนี้เราไม่มีขี่ความเร็วให้ละ <laughs> วิ่ง
แอลของมึงเนี่ย มึงแอบฟังพวกกูคุยกันหรือเปล่า
แอบฟังเว้ย
โลกมันไม่ต้องเก็บไม่ใช่มันยืนฮิวไป หอกกระต่ายเมื่อกี้
ใช่คิวต้องไม่เก็บ
เออ โมไปยืนทับเลยนะต้องให้มันเก็บ ถ้ามันถ้ายืนทับปุ๊บเรากดก่อนเลย ให้มันมีหอกเลย
ขวา
ไอ้เหี้ยเอ้ยหลบกัน
เราโดนจับเด้อ
เอาไม่มีใครช่วยโม
จับแต่ถัง
อยู่ไกลสุด บอกว่ากันก็เลยก็เลยก็เลย
<laughs> ชิงกด มันน้องก็อยากกดหรือเปล่า
มึงต้องฮิวเว้ยไม่ต้องมากดเนี่ยเดี๋ยวหอกตาย
<laughs> เอาแล้ว โอ้โห
โอ้ จังไรมากสิ
เฮียหอก
อ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช้ได้ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงวะ
มันกด skill มัน
ไอ้ skill โดดหรือเปล่า
ใช่ skill โดด
เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้
ไม่เป็นไม่เป็น เลยพูดอะไร
ผ่านแล้ว
โคตรชิวเลยแหละ เมื่อวานสิอะไรก็ไม่รู้
เมื่อวานแบบครั้งแรก
เวลาหกนาทีด่านร้อยสิบสี่ไม่ทันเลยเนี่ย
ไม่ทัน ไม่ทัน
ได้แค่ห้านาทีมั้งห้าหรือสี่นาทีเกือบห้า
แต่ถึงตอนนั้นของมันน่าจะดี
อืม
此为剑冢禁地，
ได้ชิ้นเดียวเองแม่งมันใช้เยอะขึ้นด้วยใช้สิบหกอัน
小心当心，剑醒了。
你就是前来历练的故人弟子。
ปกติมันใช้แค่แปด
在下来自八荒，请前辈赐教。
เยอะได้ง่ายสุดแหละ
เพลงกระบี่
อ้าว หึ
จะบีบพินบอลละตัวไม่ได้นะ มันก็อยู่แล้วจ้ะ กำลังคิดว่าจะเอาซื้อเขาหรือซื้อออร่าดีนะ ป้ายแรก
ซื้อทั้งคู่เลย
โหถ้าตั้งแต่ลอยปีนึง ตีตี โดดผิดด้าน
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวมันมีอะไรนะ อ๋อ ที่มาร์คเพื่อนใช่ไหม ว่า
ไม่กดล่ะ
กดไม่ทันพลาดไปแล้ว
กูเป็นรวมกันซะ ไอ้ชายมันทำอะไรวะเห็นชื่อขึ้นหลายรอบเหลือเกิน
มันจะเท่เกินไปแล้ว บอสถึกเนาะ เอ๊ะ
ยังไงไม่ยอมแยกจากเพื่อน
<laughs>
มันต้องแยกจากกัน ถอยมาโมถอยมาหน่อย
แล้วแล้วแล้ว ไม่มันโดนล็อกอ่ะ
อ๋อโดนล็อกเลย ดาวไม่ทัน โดนล้อเดินไม่ได้
ไอ้เท้า
เฮ้ย เอาแล้ว มาแล้ว
ใช่ไป
来，以剑说话，与我一谈。听见了吗？我说，
ก็ชอบ
ก็
但我已让你们。
晚上睡觉，
เฮียมันมีคนยังไม่ได้ลงอีกเลยไอ้เฮีย
多谢贺楼前辈的试炼。
ใครยังไม่ลง
连明剑法，
ไอ้เฮียล่มนั่นแหละ
自是武林第一等的武功。
จำไม่เห็นมันกดบูคติ
哦，是他要亲自。
他
ไอ้ออกน่าจะลงแล้วเพราะมันลงอีกเป็น
是谁？
อืม
ใครเขากดยกเลิก
เอ๊ะ
เฮ้ย
เขาปรับอะไรหรือเปล่า
จงจงอะไรวะ
แปลดิ
ที่อะไรวะดูปลาคาร์ฟสิไป
อ๋อมันไปปะคาบ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้ามา
โอเค
โอเค
有近战之心，方有止战之能。少侠的心很正。
เอ๊ะ อ๋อ นึกว่า เสียงเกมมันหาย
เสียงเกมมันหายไปจริงโมเมื่อกี้ตอนช่วงแรกอะ
อ๋อ
พี่ก็เป็น
นึกว่าหายไปคนเดียว <laughs>
ตอนตอนบอสสองพี่ก็หาย
มาแล้ว พื้นแดง โอ้โห <laughs>
สภาพร้อยสิบสี่เออ
โอ้
โอ้ สามเหลี่ยม
อ้าว
ไม
ยัง
มีคน
โบไม่
โดน
ตายว่ะ
ตายวะ
<laughs>
กูเร็วล่ม
สามเหลี่ยมยังโดนอ่ะ ถึงหนึ่ง
很好，足以令我刮目相看。
หยิบไม้
今日我便再教你们一招，
ติดตาสีหม้อ
心而战，无需用眼。哼，备好了吗？
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัววาร์ป อยู่นู่นแม่งวาร์ปมานี่เฉย ออกแรงตายอ่ะ ไม่มีแทงแล้ว
อ้าว แทงตาย
เฮ้ย
ไหวไหมเนี่ย
มันไม่จับเวลาน่าจะทันแหละ
อืมแต่เวลาก็ตีเยอะไม่เป็นไร เที่ยงฮา ตัวไม่ว้าไปหา
ว่าเป็นโดรนในเนี่ยอะไรนะวง
ตอนแรกอยู่ตรงไม้อยู่ดีว้าไปอยู่ฝั่งนี้เฉยเลย ไปโดนฟันตายห่าเลย
เอ้ยเอ้ย
อันทีครึ่งหลอด
<laughs> เห็นใช่ไหม <laughs> หลอด
ถามมีคนถามในเจ้าอาชีพอะไรครับ
ก็พิมพ์ไปแล้วไม่ใช่
เขาถามอาชีพแล้วพิมพ์มาบูตึงเหรอ ที่เจ้าที่บอกเจ้ากระบี่คู่ไงเขาอยากรู้ว่าอาชีพอะไรบูตึงใช่ไหม
อ๋อ
บุตึงบุตึง
เจ้าไม่ยอมพิมพ์อาชีพ บูตึงแล้วพิมพ์กระบี่คู่ได้ไง
ก็กระบี่คู่อะ
เราก็ชินเรียกบีคู่นะ อืม ตอนแรกอ่านแบบนึกว่าแบบ เฮ้ย แจกไอดี
เฮ้ยเจ้าขายดีเจ้าเลิกเล่นแล้วเหรอวะ
<laughs> พออ่านใหม่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ทุกแทงนะโลกไม่ต้องทุกเรา เราจะอู้
น่าจะวนได้ชุบขึ้นมาทุกคนนะ <laughs> ไม้กี่คน
สองคนสองคน
เอ๊ะ
ตีสองคน
เอ๊ะ
แทงไก่อยู่ครับ
อ๋อ มันมาร์คพื้นแล้วเราก็หนีออกไปโอเค ไม่อยากนึกสภาพกับยากเลย เอ๊ะ ไม่พ้น <laughs> หายตัวหมูนี่เท่นะ
นานด้วยนะ
อืม
ในมือถือนานไหมวะเจ้า
นานอยู่
น่าจะพอๆกับทีวี พีซีก็หายตัวหมูเรื่อยๆ แต่กง skill อะไรที่โดนแม่งหลบหมดอะ ผมเล่นกันที่ถ้า skill โดนก็คือออกมาใช่ไหมนี่ไม่ skill โดนก็ไม่ออก
อืม
นิดหมดเลย skill อะ
ทำอะไรไม่ได้เลย
แต่แค่เห็นเป็นเงาเฉยๆว่าอยู่ตรงนี้
น่าจะได้เวลาตื่นที่เท้าแล้ว
ชุบ เราผ่านตรงนี้ไปก่อน
<laughs> งั้นเรายืนเฉยๆแล้วกันตอนนี้ <laughs> ให้เพื่อนทำหน้าที่ไป
น้องรีบตีไปไหนแล้วเฮ้ย
น่าจะใกล้เวลาตื่นที่เท้าแล้ว
มันไม่ยอมชุบว่ะชุบมึงเสร็จแล้วอ่ะ
<laughs> จะกระโดดทำไม มันไม่ใช่พื้นแดง
ตัวตัว อ่าแต่ชุบ
มาแล้ว เหมือนกันก็ไม่ได้ ดูเมื่อกี้
ไม่ได้มันแดง
มันต้อง มุกออกอย่างเดียว
心若不够，剑已出鞘，
เฮ้ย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 
天下何处不可去？
ก่อนตายมีทิ้งท้ายด้วย
<laughs>
少侠。
เย้จบแล้ว